3 2 1 จังหวะโค้ง ก็รู้สึกเลยว่า มันซับแรงสะเทือนได้ดีอยู่นะครับ ต่อให้งานวิจัยมันดีแค่ไหน แต่ว่าการใช้งานจริงคือสิ่งที่จะตอบได้ว่ามันเหมาะจริงหรือเปล่า เป็นรถกระบะที่มีนิสัยช่วงล่างกระบะน้อยที่สุดในบรรดารถกระบะที่ทำตลาด 3 2 1 โอเค เอาละเราอยู่ใน part ของการลองขับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak 2.0 Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อยกสูงด้วย เราทวนราคากันสักนิดนึง รุ่นที่เราลองขับเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้น ในตัว Wildtrak ที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 149,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้อุปกรณ์ความปลอดภัยเทียบเท่ากับตัวท็อปนะครับ แต่คุณจะไม่ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะ ถ้าคุณจ่าย 50,000 บาทเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือ คุณจะได้กล้องรอบคัน คุณจะได้เซต Adaptive Cruise Control คุณจะได้เซตความปลอดภัยทั้งเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบ ช่วยเหลือต่างๆนะครับ ซึ่งอะไรก็ตามที่ตัวท็อปมีให้ คันนี้ก็จะมีให้เหมือนกัน ถือว่าเป็น optional ที่ลูกค้า Ford สามารถเลือกได้ คือคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเยอะมากนะครับ ไม่ต้องไปจ่าย1.3 ล้านมีทอน คุณก็ได้ข้าวของที่เทียบเท่ากับตัวท็อป นะครับ หรืออาจจะเทียบเท่ากับตัว Bi-Turbo ขับ2นะครับ ซึ่ง Bi-Turbo ขับ2เนี่ย ออปชันเหล่านี้ก็จะมีให้เหมือนกัน คลิปนี้เราเน้นในเรื่องของการลองขับ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตคันนี้มาก็เกือบสัปดาห์แล้วนะ แล้วก็ได้ใช้งานแทบจะทุกรูปแบบเลย recap สเปคกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว Ranger Wildtrak 2.0 Turbo คันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Turbo เดี่ยวนะครับ รหัส P02Q นะครับ แรงม้าที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ รถคันนี้ก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูง ขับเคลื่อนล้อหลังตามสเต็ปเดิมนะฮะ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้เนี่ยเป็น monotube ใครที่ซื้อรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ รวมไปถึง Wildtrak ทุกรุ่นย่อยก็จะได้ โช้คอัพ monotube อยู่แล้ว เราลองดู จังหวะโค้ง แล้วก็เจอรอยต่อนี่มันก็จะมีความแบบว่าเก็บเนียนนะ เอาจริงนี่ช่วงล่าง นี่เป็น monotube ด้วยนะ ก็รู้สึกเลยว่า มันซับแรงสะเทือนได้ดีอยู่นะครับ ผมเล่าก่อนว่าผมได้มีโอกาสขับ Ford Ranger ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Turbo เดี่ยวเนี่ย 2 รุ่นย่อยในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ Next Gen เนี่ยเราเริ่มประเดิมด้วยรุ่น XLT ก่อนนะครับ ผมได้มีโอกาสขับตัว XLT แล้วก็ตามมาด้วยตัว Sport นะครับ แล้วก็มาจนถึงตัว Wildtrak นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเริ่มต้น เป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวเหมือนกันเลย แต่ที่จะต่างกันก็คือในเรื่องของ setting ต่างๆนะครับ ทีเนี้ย เดี๋ยวเรื่องความแตกต่างของไอ้3รุ่นย่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยี้อีกทีนึง แต่ที่เราจะมาพูดกันก่อนเนี่ยคือไอ้2รุ่นย่อยที่ผมพูดถึงเนี่ยคือคลิปมันยังไม่ได้ on เราก็เลยจะมาเล่าว่าเฮ้ยไอ้ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวเนี่ย พอใช้งานจริงแล้วรู้สึกอย่างไร ก็ตอบตรงๆว่า <coughs> เครื่องมันออกแบบมากระฉับกระเฉงขึ้นนะ การ response ต่างๆทำได้เร็วขึ้นนะครับ ทั้งช่วงออกตัวแล้วก็เร่งแซง ตัวเลข0ถึง100 80 120 แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเราใช้ตัวเลขดังกล่าวอ้างอิงในรุ่น XLT เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในรุ่นย่อยที่เราเอามาขับเนี่ย มันต่างกันในเชิงของ แม็กเอยเชิงของ น้ำหนัก ซึ่งมันต่างกันเล็กน้อยมาก มันแทบจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการที่เราจะต้องเอามา test เพื่อหาอัตราสิ้นเปลืองใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลข0ถึง100 80 120เนี่ย ถ้าเราเอามาเทียบกับตัว Limited ตัวเลขอ่ะ <coughs> จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเร็วขึ้นชัดเจนนะครับ ทั้งช่วงออกตัวแล้วก็เร่งแซง รวมไปถึงอัตราสิ้นเปลืองด้วยที่เดิมทีเนี่ย ถ้าเป็นตัว Limited นะครับ ตัว 2.0 Turbo Gen เก่า จะได้อยู่ 12 กิโลเมตรต่อลิตร พอมาเป็นตัวใหม่เนี่ย สามารถทำได้ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็ถือว่าประหยัดเพิ่มขึ้น ชัดเจน ถามว่าโอเค การที่มันถูกตอนแรงม้าและแรงบิดลงไปเยอะเนี่ย มันมีผลไหม ผมว่ามันไม่ได้มีผลให้รถช้าลงนะ แต่มันมีผลในเชิงว่ารถเนี่ย มันได้ character ที่มันเหมาะสมจริงๆ เนี่ยจะสังเกตเนี่ย ถ้าเกิดเราวิ่งกันอยู่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมกระแทกคันเร่งไป แป๊บหนึ่งก็ไป 120 ละ ซึ่งมันก็ ทำงานได้ดี การไปปรับชิ้นส่วนภายในแล้วก็ปรับการทำงานของเกียร์ทำให้ตัวเครื่องและขุมพลังชุดนี้ทำงานได้ราบรื่นขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้น ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าจะให้เล่นบทบู๊เนี่ยมันเหมาะไหม ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะครับ มองว่ามันอาจจะไม่เหมาะ ถ้าเน้นใช้งานทั่วไปผมว่าคันนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ เอาจริงๆ ไอ้เครื่อง 2.0 Turbo เนี่ยมันเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้เล่นบทบู๊เลยผมว่า 2.0 Bi-Turbo อาจจะเหมาะกว่า แต่โดยรวมเนี่ยผมว่า ถ้าในช่วงความเร็วที่มันช่วงออกตัวเนี่ย มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ช่วงกลางๆก็ทำได้ลื่นไหล ช่วงปลายๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า flow ขึ้น flow กว่า 2.0 Turbo รุ่นที่แล้วชัดเจน มาเริ่มตื้อๆก็ช่วงประมาณ 150 160 นะครับพละกำลังโดยรวมเนี่ยผมว่ามันเหลือเฟือและเพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าเทียบกับ Mid Power ด้วยกันเนี่ย Mid Power ก็คือกลุ่มพวกเครื่องที่เป็นเครื่องเล็ก อาจจะไปเทียบ 1.9 อาจจะไปเทียบเครื่อง 2004 นะครับ คันนี้ผมว่าอาจจะอยู่ใน ranking กอดคอร่วมๆกับตัวเครื่อง 2004 นะครับ ส่วนของเกียร์ อันนี้คือส่วนที่เปลี่ยนไปด้วย คือจากเดิมที่ใช้ 10 speed นะครับ พอมาเห็นสเปคตอนแรกอ่ะ ก็อุทานในใจ เฮ้ย มันเสียดายนะที่จู่ๆอ่ะไปตอนจาก 10 เหลือ 6 แต่พอมาขับจริงๆ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเพียงพอแล้วจริงๆว่ะ อย่างที่เราบอกไปว่าเขาก็ต้องการปรับให้มันเข้ากับ พละกำลังตัว body รถ คือถ้าจะใส่เยอะไปมันก็อาจจะไม่ได้matching เท่าไหร่ โอเคมันอาจจะได้ในแง่ของตัวเลขที่หวือหวา แต่ในแง่ของการขับขี่อาจจะไม่ได้smooth เท่าที่ควร พอตอนลงทุกสิ่งทุกอย่างมัน matching มาเลยทำให้ทุกอย่างมันขับมาดีขึ้น เกียร์ตัวนี้เนี่ยตัดต่อกำลังเนียนขึ้นดีขึ้น แม้ว่าจะ 6 speed ก็ตาม แต่นิสัยนี่คือแทบจะไม่ได้ต่างจากตัว 10 speed เลยนะ เอาจริง อาจจะขัดใจก็แค่ตรง หัวเกียร์ที่เป็นโหมดบวกลบอะที่ยังอยู่ตรงหัวเกียร์อยู่ วิศวกรฟอร์ดเขาบอกว่ามันมีโหมดบวกลบอยู่ตรงฐานเกียร์ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ เขาก็เลยว่าอ่ะงั้นเป็นในลักษณะนี้ละกันผลักไปที่ M แล้วก็กดโหมดบวกลบเอา อันนั้นน่าจะง่ายกว่า ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี แล้วก็ในเชิงของความสะดวกสบายมันก็ดี แต่ในแง่ของ feeling การขับขี่มันไม่ได้อะมันก็แอบขัดใจนิดนึง แล้วก็พอไม่มี paddle shift ปุ๊บ มันก็มีความเหงามืออยู่ ฟอร์ดก็มองว่าเออถ้าเป็น paddle shift เนี่ย เรามองว่าในเชิงของ performance มันจะตอบโจทย์กว่านะครับ ดังนั้นมันก็เลยไปใส่ใน Raptor ไง ก็เป็นความงงๆของ Ford อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย โอเคดีไซน์บางอย่างเนี่ยก็สวย เออ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์นะ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับ Ford แต่โอเค ในแง่ของการทำงานของเกียร์เนี่ยถือว่าทำได้smooth ขึ้น เนียนขึ้นนะครับ โหมดบวกลบเนี่ย เท่าที่ผมลองอ่ะ ก็ทำงานไวนะ เนี่ย อาจจะมีอ่ะคิดนิดนึง แต่ก็ทำงานเร็วและทำงานไวอยู่นะครับ ภาพรวมของ พละกำลังและเครื่องเนี่ยถือว่า ปรับปรุงมาดีขึ้น ฉับไวขึ้น ไม่ได้เร็วที่สุดในคลาส แต่อยู่ในลำดับต้นๆของท้องตลาด ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่บนหน้าปัดเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 10.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือเป็นตัวเลขการใช้งานจริง ๆ ทั่ว ๆ ไป โดยรถกระบะทั่ว ๆ ไปเนี่ย ยิ่งเป็นขับ 2 ยกสูงเนี่ย ตัวเลขอาจจะป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคนนะ ส่วนถ้าเป็นมาตรฐานที่เรา test กันเนี่ยในความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลมยางเราใช้ลมยางตามมาตรฐานโรงงาน ตัวเลขจะอยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าประหยัดกว่า รุ่นเดิมชัดเจน นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดี 2 ต่อเลย 1 คือเครื่องกระฉับกระเฉงขึ้น ทันตีนมากขึ้น ในขณะเดียวกันอัตราการกินน้ำมัน ประหยัดขึ้น พูดถึงการขับขี่สักหน่อยสำหรับ Next Gen Ranger Wildtrak 2.0 Turbo อย่างที่เราพูดต้นคลิปไปว่าเราจะมาขยี้กันในส่วนของความแตกต่าง ของ 3 รุ่นย่อยที่ได้มีโอกาสขับก็คือ XLT Sport แล้วก็ Wildtrak ที่เป็นตัว Turbo เดี่ยวทั้งหมด เราขยี้ character ก่อน คือ เราต้องทำความเข้าใจว่า Next Gen Ranger เนี่ยมันถูกสร้างมา โดยพื้นฐานคือมันเป็นกระบะอยู่แล้ว แต่มันเป็นกระบะที่เขาพยายามทำให้มัน มี character คล้ายๆกับรถ SUV มากขึ้น คือเน้นขับสบายให้ความมั่นใจในทุกย่านความเร็ว แล้วก็ผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัยสามารถใช้งาน Ranger ได้แบบสบายๆ ง่ายๆ ไม่ต้องไปปรับตัวเยอะนะครับ นี่คือพื้นฐานของตัว Ranger ที่เขาเซตไว้ แต่สิ่งที่มันจะต่างกันคือ รูปแบบการใช้งานของทั้ง 3 รุ่นย่อยเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้าเราแบบพูดแบบก้อนใหญ่ ๆ เลยก็คือ character พวงมาลัยจะเหมือนกันเลย น้ำหนักเนี่ย ถือว่าหนืดกำลังดีไม่ได้ติดเบา นะ หนืดกำลังดีไม่ได้แบบว่าเบาโหวงขนาดนั้น มันก็ควบคุมได้ง่าย ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ซึ่ง Ranger ทุกรุ่นก็จะมีนิสัยแบบนี้เหมือนกัน นะครับ เบรกก็ทำงานนุ่มนวลตอบสนองเร็ว และ Wildtrak มันต่างตรงที่ ติดตั้งดิสเบรก4ล้อ ในขณะที่ตัว Sport กับ XLT อ่ะเป็นดรัมเบรกด้านหลัง ด้านหน้าเป็นดิสเบรก การทำงานเนี่ยก็ถือว่าเร็ว feeling มีความละม้ายคล้ายกับรถเบรกทั่วๆไป แต่เราจะรู้สึกได้เลยคือ การจับล้ออ่ะ ไอ้คันนี้จะเร็วกว่า แบบ หน้าดิสหลังดำนิดนึงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมใช้คำว่ามันก็เป็นคุณสมบัติของตัวดิสเบรกอยู่แล้วที่มันทำงานเร็วอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เนี่ยมันจะเห็นความต่าง ของตัวเบรกนะครับ ส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่า Ranger ก็ยังทำได้ดีที่สุดในคลาสเหมือนเดิม ส่วนช่วงล่างนะครับคันนี้อย่างที่เราบอกไปว่า คันนี้ ถ้าเกิดคุณซื้อคุณก็จะได้โช้คอัพ monotube ซึ่งติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว feeling ของช่วงล่างคันนี้เนี่ยผมว่ามันติดนุ่มไปเลย ติดนุ่มไปเลย มันจะไม่ได้แบบอยู่ครึ่งๆกลางๆ หรือเป็นกระบะไปซะทีเดียว แต่ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของตัว Ranger Next Gen เนี่ย character ช่วงล่างจะติดไปในทางนุ่ม แต่จะนุ่มมากนุ่มน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่ทำตลาด ถ้า XLT ความนุ่มจะไม่ได้เยอะ เท่ากับ Sport เพราะว่า ต้องเผื่อบรรทุกอีก พอเผื่อบรรทุกปุ๊บ มันก็เลยจะมีนิสัยแบบว่าดีดๆให้รู้สึกเล็กๆนะครับ จะเป็นอย่างนั้น ส่วน Sport อันเนี้ยความนุ่มจะเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า นี่เป็นรุ่นย่อยที่มีตัวโช้ค monotube ให้ละ นะครับ พอมีโช้ค monotube ให้แล้วยังไงล่ะ มันก็จะมีความนุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับพอมีความนุ่มเพิ่มเข้ามามันเลย ในแง่ของการใช้งานแล้วก็ความเหนื่อยล้าเนี่ยลดน้อยลงนะครับ การเก็บผิวถนนเนี่ยจะทำได้เนียนขึ้นนุ่มขึ้น นะครับ อันนี้คือสปอร์ตนะ พอมาเป็น Wildtrak Wildtrak นี้จะเนียนขึ้นเลย คือถ้าจะบอกว่าแทบจะไม่เหลือเค้าโครงกระบะเลยไหมก็ไม่ใช่ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ base มันของมันก็คือกระบะอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้นิสัยต่างๆ มันจะมีแต่มันเป็นรถกระบะที่มีนิสัยช่วงล่างกระบะน้อยที่สุดใน Ranger ด้วยกัน และน้อยที่สุดในบรรดารถกระบะที่ทำตลาดไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้บอกว่ามันไม่ใช่แบบกระบะ 100%เลย อันนั้นก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันยังมีแหนบ มันยังมีแหนบอยู่นะ แต่ว่ามันแค่จัดการในแง่ว่า เอ้ย เอาโช้คมาไว้ด้านนอก พอโช้คไว้ด้านนอกมันเลยทำให้การซับแรงสะเทือนต่างๆทำได้ดีขึ้น และเก็บได้เนียนขึ้นนะครับ ส่วนการเข้าโค้งหรือการหักหลบหรืออะไรพวกนี้ ผมมองว่าคันนี้มันจะติดนุ่มเกือบไปทางยวบนะครับ อันเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่าการถ่ายเทน้ำหนักของผู้ขับขี่ด้วย ถ้าเกิดคุณไปหักกระชากเนี่ย อันเนี้ยมันจะมีอาการยวบให้รู้สึกทำให้เราเห็นได้ชัดว่า Next Gen Ranger เนี่ย โดยภาพรวมทั้ง 3 รุ่นย่อยเนี่ย character มันเหมือนกันนะ ก็คือเน้นความสบายในการขับขี่และการใช้งาน คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน หรือคุณจะใช้มากใช้น้อย สิ่งที่ Ranger มุ่งเป้าเลยคือต้องการความสบาย แต่เป็นความสบายที่มั่นใจ นั่นเอง นี่คือนิสัยช่วงล่างนะครับ ถ้าเกิดมาเทียบอย่าง Hilux Revo GR Sport ซึ่งตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็ใช้โช้ค monotube เหมือนกัน แล้วมาเทียบกับตัว Ranger Wildtrak เป็นอย่างไร ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ Ranger Wildtrak เก็บผิวถนนได้ดีกว่า จบสุดแล้วเนียนสุดแล้วในบรรดารถกระบะท้องตลาดด้วยกันนะครับมาถึงในส่วนของจุดเด่นแล้วก็จุดที่ต้องรับให้ได้กันบ้างสำหรับ Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ ก็หลักๆสำหรับจุดเด่นนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของกำลังเครื่องที่กระฉับกระเฉงขึ้นทำงานเร็วขึ้นนะครับ แค่กระแทกคันเร่งทะยานได้เร็วขึ้น ข้อ 2 ประหยัดน้ำมัน อันเนี้ยชัดเจนเลยว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจนนะครับ จากเดิมเนี่ยกินอยู่ประมาณ 12 โลลิตร พอมารุ่นใหม่ประหยัดขึ้นเป็น 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนการใช้งานจริงอ่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดผมจะไปบอกว่าผมขับประมาณนี้ได้ 10 กว่ากิโล บางคนอาจจะเท้าหนักกว่าผมก็มี บางคนอาจจะเท้าเบากว่าผมก็มี ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความประหยัดขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนจริงๆนะครับ แต่ว่าผม test มาแล้ว ผมขับได้อยู่ 10.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งอันนี้ นี่คือการใช้งานที่ผมเจอนะ ส่วนต่อไปก็คงจะเป็นในเรื่องของ handling ที่ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็น handling ที่คุมได้มั่นใจมาก แล้วก็คล่องตัวมาก รถกระบะไซส์ใหญ่ แต่ว่าการขับขี่การควบคุมทำได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากนะครับ คนที่เป็น ผู้หญิงขึ้นมาขับ ผู้ชาย LGBTQ มาขับ ก็รู้สึกคล่องตัว นะครับ อันต่อมาช่วงล่างดีที่สุดในคลาสครับ พอมันเป็น monotube แล้วก็พอด้วย character ของ Ford Ranger Wildtrak เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพอ่ะ คือมันเป็นรถที่เน้นใช้งานไลฟ์สไตล์ทั่วๆไป มันเลยเซตมา ให้มีความสบายแล้วก็เนียนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้มันเลยเป็นจุดที่ ผมว่าถ้าเกิดคนที่ลังเลตัวสปอร์ตอยู่ กระเถิบเงินมาอีกนิดนึง คุณก็มาเล่นตัว Wildtrak โดยเฉพาะตัว 2.0 เทอร์โบเดี่ยว ขับ 2 ยกสูงเกียร์ออโต้ก็ได้ อย่างต่อมาเบรก คันนี้ดิสเบรก4ล้อเซตมา ถือว่ามี character ที่ ผมว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Everest ยังไงไม่รู้นะ ซึ่งทำงานได้ดีทำงานได้เร็ว ตรงนี้ชอบมาก อีกข้อหนึ่งอันนี้ชอบมากๆก็คือ เราสามารถเลือกซื้อแพ็คความปลอดภัยเพิ่มเติมได้ ผมว่าน้อยมากๆในบรรดาตลาดรถกระบะ หรือในตลาดรถกระบะใช้คำนี้ได้เลยนะ ตลาดรถกระบะ ถ้าคุณอยากได้ออปชันความปลอดภัย คุณจะต้องไปเล่นตัวท็อปหรือรองท็อป แต่ Ford บอกว่าไม่จำเป็น คุณจ่ายเงินแค่ 50,000 หรือ 30,000 ก็ได้ในบางรุ่นย่อยนะครับ คุณก็ได้ออปชันความปลอดภัยใกล้ๆตัวท็อป ผมว่ามันเป็นเรื่องดี ลูกค้าบางคนก็ไม่ได้อยากจะเสียเงิน1.2 ล้าน 1.3 ล้านเพื่อที่จะเอาความปลอดภัยทั้งเซ็ต บางคนมองว่าเอ้ยขับ2ยกสูงก็พอแล้ว แล้วก็จ่ายเงินอีก 50,000 เพื่อที่จะ ได้ในเชิงของความปลอดภัย ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องดี optional ที่เขาทำมาเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ เขาไม่ได้บังคับนะ อันนี้อยู่ที่ว่าถ้าเกิดการใช้งานของคุณมันตอบโจทย์แล้ว และเราอยากได้ออปชันนี้จริงๆ คุณสามารถติ๊กเพิ่มได้ นะครับ มีข้อดีข้อเด่นแล้วมันก็จะมีข้อเสีย ซึ่งจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้ ถ้าคุณจ่ายค่าตัว 149,000 บาท อย่างแรกเลยเบาะ ส่วนตัวรู้สึกว่าผมชอบ gen ที่แล้ว gen ที่แล้วจะค่อนข้างกระชับกว่า แล้วก็รับสรีระได้ดีกว่า ขับนานๆแอบรู้สึกเมื่อย แล้วก็ พนักพิงศีรษะ คือโอเคแหละ มันหนาขึ้นเพื่อที่จะ save เวลาถ้าเกิดการชนนะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆ ก็แอบรู้สึกว่ามีความตึงหัวไปหน่อย เราอาจจะไปบอกว่าให้เขาปรับก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเราเข้าใจนะครับ อาจจะเป็นบางคนที่ไม่ชอบ ใช้คำนี้นะ แต่บางคนอาจจะชอบก็เป็นไปได้ ส่วนที่2ครับ เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้ อันเนี้ยก็จะเป็นจุดที่เราจะติงทุกรุ่นย่อยของ Next Gen Ranger นี่คือรุ่นที่แพงที่สุด นะครับ รุ่นย่อยสูงที่สุดในบรรดา line up ของ Ranger นะ ก็ยังไม่มีปรับสูงต่ำ ให้ ซึ่งน่าเสียดายมาก ต่อให้งานวิจัยมันดีแค่ไหน แต่ว่าการใช้งานจริงคือสิ่งที่จะตอบได้ว่ามันเหมาะจริงหรือเปล่า ซึ่งก็ confirm ว่าไม่ได้เหมาะจริงๆนะ คือบางคนมันรูปร่างใหญ่แบบใหญ่เกินไซส์ใหญ่เกินเบาะก็รู้สึกว่าบาดคอ ดังนั้นผมมองว่า ฟอร์ดก็ควรจะไปทำการบ้านตรงนี้เพิ่มเติม หรือง่ายสุดไปติดตั้งไอ้เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำ เพิ่มขึ้นมาจบครับ โอเค ต้นทุนมันอาจจะเพิ่มขึ้น แต่คิดว่าการเพิ่มต้นทุนตรงนี้มันน่าจะทำให้ความสบายใจในการใช้งานรถอะในระยะยาวมันน่าจะทำได้มากขึ้นนะครับ อย่างต่อมาดีไซน์กับฟังก์ชันไม่ได้สอดคล้องกันเลย ก็คือมาตรวัดนั่นแหละ มาตรวัดตัว 8 นิ้วเนี่ยดีไซน์สวยมาก กราฟิกโดดเด่นอลังการไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนเพื่อนในคลาส แต่การใช้งานก็ยอมรับเลยว่ายากชี้เป๋ง ผมกลับรู้สึกว่าไอ้รุ่นก่อนที่เป็น TFT 2 จออ่ะ อันนั้นอ่ะดูง่ายกว่ามาก โดยเฉพาะมาตรวัดรอบที่พูดตรงๆนะ ตัวเนี้ยดูลำบาก จริงๆ แล้วพอมาเป็นปรับในลักษณะแบบครึ่งวงกลม ก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิม คือพี่ปรับเพื่ออะไรไม่เข้าใจตัวเลขมาไมล์รอบก็ไม่มี <laughs> ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่า จริงๆ มันควรจะปรับด้วยซ้ำ คือดีไซน์ฟังก์ชันบางอย่างของ Next Gen Ranger ทำมาดีนะทำการบ้านมาดีมาก แต่บางอย่างสอบตก ใช้คำนี้เลย บางอย่างสอบตกจริงๆ ดังนั้นในตัว minor change ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอีก 3-4 ปีข้างหน้า ผมว่า Ford คงต้องทำการบ้านเรื่องนี้ให้มากๆนะครับมิฉะนั้นแล้ว ลูกค้า <laughs> ที่ซื้อก็จะปวดหัวกับสิ่งที่ Ford ทำว่า คุณพี่ทำอะไรคะ คุณพี่น่าจะปรับสักนิดนึงนะครับ อันนี้ควรแก้ นะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ต้องแก้และต้องทำต่อไปคือในเรื่องของ after sale บางเคสมันเป็นเคสที่ดูเหมือนจะไม่รุนแรง แต่ก็อยากให้ ลงไปแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วฉับไว แล้วก็วิเคราะห์ให้ละเอียด แล้วก็อธิบาย โดยภาษาที่เข้าใจง่าย ลูกค้าบางคนจะไม่ได้เก็ตอาจจะไม่ได้เข้าใจในเชิงของศัพท์เทคนิค ซึ่งตรงเนี้ยก็อยากให้แก้ว่าเอ้ย ลูกค้าเขาซื้อมาก็คือเขาก็ซื้อมาขับมาใช้งานนั่นแหละ แก้ตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของคลิปรีวิว Ford Ranger Wildtrak 2.0 Turbo ตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ ก็หวังว่าน่าจะ เป็นข้อมูลที่จะช่วยในการตัดสินใจซื้อได้ประมาณหนึ่งนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ต้องไปลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศครับ จะได้รู้ว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเหมาะกับรถคันที่เรารีวิวมากแค่ไหนนะครับ นี่คือคลิปรีวิวจาก Carsideteam ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวรถในครั้งต่อไปครับ